ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์ของแม่นริน วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง เจาะหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก ศูนย์ห้า ศูนย์หก และศูนย์เจ็ด ชุดสามตัวตัดเล่น แปดเจ็ดหนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ